สวัสดีครับ เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับครับก็มาตามผลออกวันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนเจ็ด พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับกับแนวทางลาวกาชาดดาวโจนส์ vip นะครับ แนวทางนะครับก็เป็นการคิดและการคำนวณนำผลที่ออกมาคิดมาคำนวณวิเคราะห์หาเลขเด่นจากศูนย์ถึงเก้า คัดได้เหลืออยู่แค่สองตัวที่มีโอกาสมามากกว่าตัวเลขอื่น ฉะนั้นการนำแนวทางไปใช้นะครับย่อมมีความเสี่ยงเพราะเราไม่ทราบนะครับว่าผลมันจะออกอะไร เป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลขน่าจะเป็นไปได้เท่านั้น ก็ขอให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ครับเรามาดูผลออกนะครับวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับลาวกาชาดผลออก สาม สอง สาม สี่ แปด นะครับ สาม สอง สาม สี่ แปด นะครับก็ถือว่าใครนำไปวิ่งไปรูดเข้าทั้งสองตัวเลยนะครับเลขเด่นมาด้วยกันเนาะ ชุดวินก็เข้าที่สอง สามตรงๆเลขเด่นก็สอง สามนะครับแนวทางก็ ทุกรอบนะครับที่โพสผมก็บอกด้วยเนาะนะครับก็อย่าลืมเลขเด่นมาด้วยกันนะครับ ส่วนตัวเจาะหลักๆก็ไม่เข้าเนาะนะครับก็มีแค่สามแปดนะครับแต่ตัวล่างของเขาเป็นเลขสี่ สี่มาอยู่ดาวโจนส์ ครับ ก็ถือว่าเข้าสอง สามเลขเด่นมาด้วยกันนะครับ ออกเบิ้ลหน้าด้วยเนาะเลขหับนะครับสาม สอง สาม สี่ แปด ก็ถือว่าเข้าวิ่งโลดแล้วก็ชุดวินนะครับตัวเจาะเจาะไม่เข้าเนาะสามตัวสามชุดนี้แต่ว่าใครเล่นติดเลขเด่นมาด้วยกันก็เข้านะครับ ต่อที่ดาวโจนส์นะครับดาวโจนส์ก็ชุดวินนะครับชุดวินก็เข้าเหมือนกันเนาะนะครับ ห้าสองนะครับผลออกเก้า สอง ห้า หก หกนะครับ ส่วนตัวที่ผมเน้นนะครับไม่เข้าเนาะเลขสี่นะครับมาเข้าที่เลขห้า ครับ ส่วนตัวเจาะถ้าเจาะก็จะเข้าชุดนี้นะครับก็จะได้ ห้าสองสองห้าเนาะ นะครับห้าสองสองห้า ก็ถือว่าแนวทางชุดบินเข้าเนาะนะครับ ก็วิ่งลูดเข้า ส่วนตัวเจาะไปเจาะผิดตัวเพราะว่าผมไปเน้นให้ผิดตัวนะครับ เน้นให้สี่มาห้า แล้วก็มาตามมาต่อนะครับวันที่ยี่สิบแปด ครับ <coughs> วันที่ยี่สิบแปดนะครับ เดือนเจ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เรามาดูลาวกาชาด ลาวกาชาดวันนี้ชุดวินได้เลข สี่ห้าเก้าหกสอง สี่ห้า เก้า หกสองนะครับชุดวิน ส่วนเลขเด่น เลขเด่นได้ สี่กับห้า ครับเลขเด่นได้สี่กับห้าวันนี้เน้นที่เลขสี่นะครับเน้นที่เลขสี่ ก็เจาะให้สามชุดนะครับ ก็จะเป็นสี่เก้า สี่หก ก็สี่สอง ครับ ส่วนสามตัวนะครับสามตัวจับให้ชุดเดียวนะครับจับให้ที่ สอง หกสี่ ถ้าใครเพิ่มเติมก็จับมาได้นะสองหกสี่แล้วก็ระวัง สี่เก้าด้วยนะครับ ก็จับให้แล้วเนาะในชุดวินก็มีนะครับเน้นให้ที่เลขสี่ ชุดวินตามนี้เลยนะครับใครจะ จับเพิ่มเติมก็จับเอาในชุดวินเลยนะครับ ชุดวิน ก็ต่อที่ ดาวโจนส์vip นะครับ ชุดวินวันนี้ ได้เลข สองสามเก้าเจ็ดหนึ่ง สองสาม เก้าเจ็ดหนึ่ง เลขเด่นผมให้ที่ สอง กับสาม วันนี้ผมเน้นให้ที่เลขสามนะครับจับให้สามชุดเหมือนกันก็จะเป็นสามเก้า หรือเก้าสามก็ได้นะครับ เก้าสาม สามเก้า สามเจ็ด เจ็ดสาม สามหนึ่ง หนึ่งสาม ครับ งั้นสามตัวผมจับให้ชุดเดียวเหมือนกันนะครับผมจับให้ที่เก้าเจ็ดสาม ตัวที่เน้นก็ชุดนี้นะครับเจ็ดสาม ชุดวินตามนี้เลยนะครับใครต้องการเพิ่มเติมก็จับเอาในชุดวินนะครับ ถ้ายึดเลขเด่นเป็นหลักก็ได้หกชุดนะครับถือว่าจับในวินก็ได้สิบนะครับ ถ้าใครที่รับแนวทางก็เก็บเอาไว้นะครับ กับท้ายนี้ก็ขออวยพรให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโชคดีมีโชคในวันที่ ยี่สิบแปด เดือนเจ็ด พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ โชคดีทุกท่านนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ